สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องคนปลูกทุเรียนเมืองช้างของเราอีกแล้วครับ โดยอ่ากับผมเองครับไอ อ่า เป็นช่องเอ่อช่องคนปลูกทุเรียนเมืองช้างนี่ก็เป็นช่องของอ่าทางร้านสวนสว่างวงสวนสว่างวงสุรินทร์เรานะครับ ก็จำหน่ายพันไม้ทุกชนิดครับไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลนะครับต้นพันธุ์ทุเรียนก็มีจำหน่ายนะครับ วันนี้ก็มีอ่าสาระดีๆเกร็ดความรู้นะครับที่อ่า เราก็กำลังศึกษาเกี่ยวกับการทำทุเรียนการปลูกทุเรียนอยู่ครับ ก็ยังไม่เก่งมากครับ แต่ว่าก็ มีเทคนิคสำหรับต้นทุเรียนในภาคอีสานของเราครับ มาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งก็ ทุเรียนในแต่ละพื้นที่แต่ละสวนก็จะมี ความแตกต่างกันนะครับ อย่างของผมทุเรียนต้นนี้มันเป็นต้นเดี่ยวๆอยู่ ที่โล่งกลางแดดนะครับ อากาศค่อนข้างแห้งครับ เทคนิคการทำดอกการให้ขึ้นดอกก็จะแตกต่างจาก หลายๆสวนที่บรรยากาศเป็นสวนใหญ่บรรยากาศร่มรื่นอยู่ในเขาใน เป็นป่าที่อากาศ ความความชื้นค่อนข้างดีนะครับ แต่บริเวณนี้อยู่ที่โล่ง เดี่ยวๆอากาศถ่ายเท ดีแล้วก็อากาศแห้งนะครับ เราจะมีวิธี ทำยังไงให้ ดอกเราพัฒนานะครับ นี่ครับ อันนี้คือ เป็นกระจุกตาดอกทุเรียนนะครับ มาเยอะมากเลยครับ ปีนี้ จุกตา ตาดอกมาเยอะมากครับ เป็นไข่ปลาตาปูอยู่ครับ ตอนนี้ อ่าผมก็ ทำการในกักน้ำนะครับ กักน้ำได้เอ่อ แค่สามวันนะครับ บริเวณนี้กักสามวันนี้อ่าทุเรียนใบไหม้ใบเป็นแถบๆเลยครับ อากาศมัน ร้อน แห้งแล้งมากครับ เพราะว่ามันความชื้นสะพัดในอากาศต่ำนะครับ เนื่องจากว่าเป็น ที่โล่งครับ กักน้ำได้สามวันปุ๊บ แล้วก็เอออัดน้ำหนักๆปุ๊บ แล้วก็เว้นอ่าประคองน้ำมาเรื่อยครับ ประมาณใน เอ่อสองสองสามอาทิตย์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็อ่าดอกก็มาแล้วนะครับ มีระยะกำลังเหยียดตีนหนูนะครับ ที่ตัวมาก่อนแต่ไม่เยอะ แต่รุ่นเยอะคือกำลังไข่ปลาตาปูเนี่ยครับ นะครับ อ่าทีนี้เราก็ได้สังเกตดูอยู่หลายวันนะครับ ดูมันอ่าค่อนข้างที่ แดงนะครับ ออกแดงแล้วก็พัฒนาการช้านะครับ เราก็ก็เลยอ่า จากประคองน้ำให้น้ำน้อยๆนะครับ วันเว้นวันประคองน้ำมา เราก็เลยปรับ มาตอนนี้ก็ ปรับมาเป็น ให้น้ำทุกวันนะครับ ทุกวันให้ให้ช่วงเย็นนะครับ ให้ช่วงเวลาเย็น ปุ๊บตอนเช้ามาก็ ดินจะได้มันหมาดดอกก็ก็ จะได้ยืดพัฒนาครับ สูตรนี้ก็ได้ผลนะครับ จากการดูการสังเกตก็จะ เห็นอ่าดอกไอ พัฒนาดีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ นะครับ จากเราเ เริ่มให้น้ำเขาไออย่างเพียงพอนะครับ ในช่วงเวลาเย็นดอกเขาก็จะเริ่ม ยืดขยายออกครับ สีเขาก็จะอ่า ออกอ่าเขียวเขียวนะครับ ออกเขียวแต่ว่าเอ่อเขียว เขียวอ่อนครับ เนี่ยครับก็อาจจะดูแดงนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ก็มาถ่ายช่วงเวลาเที่ยงนะครับ ดอกเขาก็รู้สึกว่าเริ่มพัฒนาดีขึ้นนะครับ นี่ครับพวกตาปูนี่ก็กำลัง ดันออกมานะครับ นี่ครับ ตามลำต้น นี่ครับ มาเยอะ อันนี้ก็กำลังพัฒนาครับเอ่อตัวนี้ดูชัดเจนนะครับ ดอกก็จะหลังจากเราปรับเปลี่ยนมาให้น้ำ อย่างเพียงพอทุกวันตอนเย็นนะครับ ดอกเขาก็เริ่มขยับแล้วครับ จากที่อ่าเป็น เป็นตาดอกที่นิ่งๆนะครับ พัฒนาช้าออกจะแดง อันนี้ก็ดูเขียวแล้วก็ ยืดพัฒนานะครับ วิธีนี้ก็น่าจะเหมาะกับพื้นที่ ที่อากาศถ่ายเทดีแล้วก็ ค่อนข้างแห้งแล้งอย่าง บริเวณสวนผมนะครับ เพราะว่ามัน เป็นพื้นที่โล่งๆนี่ครับ อันนี้ก็เหยียบตีนหนูแล้วนะครับ น่าจะ มาถูกทางนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้น ต้นทุเรียนของเราก็ อ่าอยู่โล่งๆอย่างนี้นะครับ อยู่ใน พื้นที่โล่งครับ ไม่มีความ ร่มรื่นนะครับ อยู่เดียวๆ ทุเรียนต้นเดียวก็สามารถ ให้ดอกให้ลูกได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้อง มีวิธีบังคับนี่ครับ ดูสังเกตดูใบ กักน้ำแค่สามวันนะครับ ก็ ใบไหม้เสียหายไปประมาณ น่าจะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ ใบเสียหายไปประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังเหลือใบ แน่นเยอะอยู่ครับ น่าจะพอเลี้ยงลูกได้ครับ ต้นนี้ก็ ปีนี้ก็ถือว่า ตาดอกมาเยอะนะครับ ถ้าดอกพัฒนาไปเรื่อยก็ก็น่าจะ ได้ดอกดกพอสมควรเลยนะครับต้นนี้ ในแต่ละสวนก็ต้องพลิกแพลงนะครับมันจะ ทำเหมือนกันไม่ได้เพราะไอ้สภาพอากาศมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ความชื้นก็ไม่เหมือนกันอย่างของผมนี้ จะไปกักน้ำเป็นอาทิตย์เป็น สิบวันสิบห้าวันไม่ได้นะครับ ต้นทุเรียนนี้อยู่ไม่ได้ ของผมกักน้ำแค่ อ่าสามวันก็เหลือเฟือแล้วครับ ไม่งั้นใบไปหมดแน่ครับอันนี้ก็เหลือใบไว้สำหรับอ่า เป็นโรงครัวให้กับต้นทุเรียนของเรานะครับ แล้วก็ การให้น้ำก็จะไม่เหมือนกัน หลายๆสวนก็จะ ให้น้อยๆเว้นหลายๆวันนะครับแต่ว่า เนื่องจากผมอยู่ที่โล่งก็แดดมันจะจัด ลมมันจะโกก เยอะนะครับแล้วก็ แดดก็เผาหน้าดินแห้งเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงระยะ ไข่ปลาตาปูไปทางตาปูซะส่วนใหญ่แล้วก็ ผมก็จะให้น้ำอย่างเพียงพอให้ชุ่มชื้นเต็มที่ครับตอนเย็น ตอนเย็นให้ชุ่มอยู่ทั้งคืนแล้วก็ตอนเช้ามาแดดส่องก็จะ หมาดๆอ่าดอกเขาก็จะพัฒนาดีนะครับ ก็ค่อยมาติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ ทุเรียนแห่งความหวัง ของอ่า ตัวเมืองสุรินทร์นะครับนี่ตัวเมืองสุรินทร์นะครับนี่ ตึกนี้ก็จะเป็นอ่า ตึกอ่าเฮงลิสซิ่งกับอ่ากรุงไทยเอ็กซ่านะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสยามนิสสันสุรินทร์นะครับ นี่ครับต้นทุเรียนในเมืองของเรา เราก็ มาศึกษาด้วยกันเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์เอาไปใช้ใน สวนแปลงใหญ่ของเรานะครับวันนี้ก็มีสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ